ภัยคุกคามจากการละลายของธารน้ำแข็งได้จุดประกายให้เกิดการโต้เถียงกันระหว่างความศรัทธาและวิทยาศาสตร์ในประเทศภูฏานซึ่งศาสนสถานเป็นแหล่งคุ้มภัยให้กับพระบรมสารีริกธาตุและรูปหล่อของสมเด็จพระสมณโคดมจากภัยแผ่นดินไหวไฟไหม้และหายนะภัยต่างๆที่รุกรานประเทศภูฏาน ธารน้ำแข็งขนาดไม่ต่ำกว่า 53 ล้านลูกบาศก์เมตรอาจทำให้เกิดการทำลายล้างริมฝั่งของทะเลสาบบนยอดภูเขาหิมาลัยและส่งผลให้เกิดสึนามิภูเขาในหุบเขาปุณณคา โดยน้ำปริมาณมหาศาลอาจท่วมท้นหุบเขาซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนชาวภูฏาน1 ใน 10 ของประเทศก่อนที่ปี 2015 จะมาถึง ภูฏานเป็นประเทศที่มีต้นไม้มากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกและเป็นประเทศเพียงหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าที่จะปล่อยออกมาแต่ภูฏานก็ยังได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนแม้ว่าภูฏานจะมีนโยบายที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก รัฐบาลภูฏานได้ระบุว่ามีธารน้ำแข็ง 26 แห่งในทะเลสาบที่เสี่ยงที่จะเกิดภาวะน้ำท่วมที่เรียกว่าการปะทุของธารน้ำแข็งในทะเลสาบขณะที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าธารน้ำแข็งในภูฏานมีขนาดเล็กลงประมาณ 30 เมตรต่อปีซึ่งเป็นสาเหตุให้รัฐบาลต้องเร่งกดดันให้พระในศาสนสถานที่อยู่บนหุบเขาย้ายพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไปยังยอดเขาใกล้ๆกันเพื่อความปลอดภัยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากพระในบริเวณนั้นเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าจะช่วยปกป้องศาสนวัตถุเหล่านั้นให้รอดพ้นจากภัยคุกคามทั้งปวงแม้ว่าต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงแค่ไหนก็ตามและเชื่อว่ากรรมที่ทำมาจะช่วยปกป้องไม่ให้พวกเขาได้รับอันตรายใดๆ เมื่อปี 1994 ได้เกิดเหตุการณ์ธารน้ำแข็งปะทุแล้วครั้งหนึ่งซึ่งสร้างความเสียหายให้กับวัดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 20 คนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นและหากเกิดขึ้นอีกครั้งจะมีความรุนแรงมากกว่าเดิมถึง 3 เท่าปัจจุบันภาวะโลกร้อนได้ถูกมองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมรสุมและหิมะตกซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเพาะปลูกพืชผล สัตว์จำพวกหนูได้ปรากฏอยู่บนพื้นที่สูงอย่างบนภูเขาหิมาลัยและการแพร่ระบาดของโรคมาลาเรียและไข้เลือดออกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทางการของภูฏานต้องการบรรเทาความเสี่ยงเหล่านั้นแต่ก็จะเป็นโครงการที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลสำหรับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเล็กอย่างภูฏานแค่การแก้ปัญหาธารน้ำแข็งทอทอมีแห่งเดียวคนงานกว่า 300 ชีวิตต้องขี่จามรีขึ้นเขาเป็นเวลากว่า 10 วันเพื่อระบายน้ำออกจากทะเลสาบซึ่งคนงานสามารถระบายน้ำออกได้เพียงครึ่งหนึ่งของที่พวกเขาตั้งเป้าไว้เท่านั้นโดยใช้งบประมาณถึง 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐและนั่นก็เป็นธารน้ำแข็งเพียงแห่งเดียวจากทั้งหมดหลายร้อยแห่ง จนถึงตอนนี้พระในหุบเขาปุณณคาก็ยังคงปฏิเสธที่จะเคลื่อนย้ายพระบรมสารีริกธาตุเนื่องจากพวกเขาเชื่อมั่นว่าศรัทธาของพวกเขาจะช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง